ป๊าดวิวน้ำตกครับสวยงามมากๆนะครับบริเวณ ด้านบนของน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมขับรถเข้ามาด้านหลังวัดนะครับด้านหลังวัดของบ้านห้วยจันทร์นะครับแล้วก็มาเจอ โขดหินนะครับแล้วก็มาเจอเป็น ลำธาร น้ำตกห้วยจันทร์แห่งนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้สวยงามจริงๆครับดูครับบรรยากาศ โอ้บรรยากาศได้เลยครับคุณผู้ชม นี่ครับบรรยากาศ น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับโอ้สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวพาทุกท่าน เดินมาดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้เดินมา ไม่ถึงนะครับโอ้สวยงามครับ อึ๊บอืมคุณผู้ชมดูบรรยากาศ โอ้สวยงามครับผมชอบมากครับธรรมชาติแบบนี้ ชอบภูเขาชอบน้ำตกชอบ หินนะครับโขดหินนี่สวยงามมากๆครับดูครับ โอ้สวยงามจริงๆอยากจะตะโกนดังๆว่า วิวสวยวิวสวยมากครับคุณผู้ชมครับดูครับโอ้สวยสวยสวย ดูครับ สวยงามมากทีเดียวครับเดิน ลัดเลาะชมเกาะแก่งชม น้ำตกไปครับ สวยงามครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ